สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่นาก็ มาทำคลิปนะคะตอบคำถามนะ FC ท่านหนึ่งนะถามพี่นาบอกว่า เห็นพี่นาทำ YouTube แบบเนี้ยเนาะคลิปก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะคะ คลิปหนึ่งก็ หลักหมื่นนะคะเขาก็ถามว่าพี่นามีรายได้เท่าไหร่นะตอนหนึ่งคลิปเนาะมันตอบไม่ได้นะทุกคน ถ้าคลิปที่มันมีคนดูเยอะๆ มีสาระน่ารู้โน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็คนชม โฆษณาแบบว่าไม่กดข้ามเลย มันก็พอจะได้นะทุกคนอย่างคลิปล่าสุดของพี่นาเนาะ ที่แบบ เป็นคลิปยอดนิยมเลยนะคะก็คือเป็นคลิปของเสียงห่านร้องเนาะ ที่พี่นาบอกว่าเสียงห่านร้องดังมากเนี่ยอันเนี้ย มี คนดูประมาณ 80,000 กว่าคนนะคะทุกคน ความยาวของคลิปก็ประมาณ 4 นาทีเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยว พี่นาจะให้ดูนะข้างหลังว่า มีรายได้เข้ามาสักกี่เหรียญกันเนาะ คือบอกตามตรงนะว่าพี่นาทำ YouTube เนี่ยมันทำเพื่อความสุขจริงๆนะทุกคนไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย ได้ก็คือดีไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆเนาะอย่างคลิปสั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะ แต่ละคลิปเนี่ยอย่างก็คลิปสั้นเนี่ยคนดูก็ประมาณสมมุติหลักแสน หลักแสน <laughs> มันก็จะได้มาประมาณ1เหรียญนะเอาจริงๆนะ สำหรับคลิปสั้นนะคลิป short อะเนาะ เราอย่าไปคาดหวังกับเหรียญอะไรมากมายเนาะทุกคนทำเพื่อความสุขแล้วเราจะไม่เครียดเนาะเหนื่อยก็หยุดพักบ้างไปโน่นไปนี่ไปนั่นบ้างนะพอหายเหนื่อยก็กลับเข้ามาทำใหม่บางทีสังเกตไหมพี่นาจะเว้นวรรค เว้นระยะเวลาการทำคลิปเหมือนหายไปพักหนึ่งเหมือนคือช่วงที่หายไปก็คือ เรารู้สึก ไม่อยากจะอะไรอะเราก็ไปพักเติมพลังสักเล็กน้อยโน่นนี่นั่นนะส่วนมากพี่นาหายไปไม่เกิน2วันเดี๋ยวพี่นาก็มา <laughs> เพราะว่ามันเหมือนเสพติดนะ เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูหลังบ้านนะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยก็หลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะ หลายๆหมื่นทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นคลิปยอดนิยมนะเป็นคลิปสาระน่ารู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนาะ นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้คลิป ที่พี่นาบอกว่าสร้างรายได้มากที่สุดนะคะคือยอดวิวสูงที่สุดนะ 85,000 นะคนมาติดตาม 242 คนนะคะแล้วก็ 47 เหรียญนะคะเป็นเงินเท่าไหร่ก็คิดกันเอาเองเนี่ยได้ 47 เหรียญนะทุกคน นะณวันนี้ก็ยังเป็นคลิปยอดนิยมอยู่นะคือมี FC เข้ามารับชมตลอดนะคะเนี่ยทุกคน ชั่วโมงก็ตั้งหมื่นกว่าชั่วโมงนะคะ เนี่ย ก็โอเคนะ คลิปสั้นนะ คลิปเนี้ยไม่ยาวนะ 4 นาทีนะคะ มันเป็นเสียงห่านร้องเฉยๆเลยนะ จ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ ก็อย่างที่พี่นาเคยบอกเนาะ คนเราชอบอะไรไม่เหมือนกัน อย่างคลิปที่ไม่น่าจะปังก็ปัง อย่างคลิปพี่นาทำเสียงห่านร้องเนาะ บางคนก็ฟังเสียงห่านชอบเสียงห่านไง รักห่านก็อยากฟังเสียงห่าน บางคนก็เอาไปแบบไง ไปให้เด็กฟังอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน มันก็กลายเป็นคลิปยอดนิยมของพี่นาเนาะ ก็สร้างรายได้ได้อย่างที่พี่นาบอกไปเนาะ ก็จริงๆแล้วนะ แนวทางการทำคลิปอะ พี่นาจะทำหลากหลายนะคะ คือเพื่อความสุขบ้าง สาระน่ารู้บ้าง ผ่อนคลายบ้างอะไรบ้าง พี่นาจะแบบว่า ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่าหลักๆเลยก็คือจะมีสัตว์เลี้ยงในฟาร์มนะคะ แล้วก็ชมนกชมไม้บ้านเล็กบ้านน้อยของพี่นาแหละพี่นาชอบแนวนี้ พี่นาก็ทำอย่างนี้ เวลาออกไปไหนบ้างอะไรบ้างก็ถ่ายทำคลิปมาให้ชมกันเนาะ ค่ะ ค่อยๆไปค่ะทุกคน